เรายังอยู่กันที่วัดท่าตอนที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ อยากให้ลองฟังหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์ให้ข้อคิด ฟังง่ายๆ ลองฟังดูเลยครับ
ใครเป็นสว
ครับ
ปาดโอ้ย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  วันนี้คนดังมานอนวัดท่าตอนนี่ถือว่า เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
โอ้ครับ
เป็นบุญของผมครับพ่อ
หลวงพ่อเป็นคนที่นี่
ครับ
เด็กที่นี่เลย
อืม
เด็กท่าตอนเลย
โอ้ครับ
เด็กท่าตอนเลย เกิดที่นี่บวชที่นี่ ไม่รู้จะไปตายที่ไหนอันนี้มันยังไม่บอกไม่ได้ หนึ่ง ขยัน
อยู่ใกล้ๆอยากมาอยู่ด้วย
เรียนไม่เก่ง
ครับ
จัง
เป็นขยัน
เงินนะ
จัง
สอง
มาไหม
แบ่งปัน
เดี๋ยวมันส่ง
มีแล้วต้องแบ่งปัน
แบ่งปันครับอืม
โธ่ชีวิตที่มีความสุขไม่ใช่เอา โอ้ยมีความสุข
ครับ
ว่ากูจนนี่ไม่เคยพูด สาม ไม่ถือตัวฟอร์มต่ำติดดิน ไม่ว่ารวยหรือจน คนเราคุณค่ามันเสมอกัน ต่างกันอยู่ที่ใจดีแหละเนี่ย กิน เหมือนกันอิ่มพอกัน นอนเหมือนกันหลับพอกัน ไม่ใช่คนรวยกินมากกว่าคนจน เหมือนคนจนกินมากกว่าคนรวย อันที่สี่นี่ สำคัญ ฮะคือการปล่อยวาง โอ้ยบางคนก็เก็บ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 ของคู่หมด และแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ฉับพลัน ชีวิตคือการแก้ปัญหา ไม่ใช่ว่าทำไมเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ชีวิตคือการแก้ปัญหาถ้าไม่ได้เหรอ มันเป็นเช่นนั้นเองเขาเรียกปล่อยวางแล้ว
ครับ
ชีวิตถึงมีความสุข บางคนเนี่ยไปหาได้หลวงปู่หลวงตาที่มาจากกรุงเทพ6 คนที่เข้าไปเนี่ย ไปหาหมอดูมาจากไหน อันนี้อยู่กรุงเทพอันนี้อยู่ออสเตรเลียอันนี้อยู่ แค่มันพูดอยู่ออสเตรเลียแล้วบอกว่าดวงไม่ดีแล้ว เช้านี่มา โอ้ไปเมื่อวานเนี่ยหมอ มันดูเราว่า เห็นว่าอยู่ออสเตรเลียเนี่ยบอก ดวงไม่ดีแล้ว เขาว่ายังไงให้เอาเสื้อผ้ามาเผา เธอก็ เสื้อผ้าเธอซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงเนี่ย เธอจะเชื่อแล้วเธอเอามาให้มาเผาแล้วมันจะหมดทุกข์หมดโศก เธอคิดได้ดีนะเธอเป็นนักเรียนนอกมีปัญญา ท่านหลวงพ่อให้สติอย่างนี้ก็ โอ้มันเอาเสื้อผ้ามาเผาเนี่ย มันจะหมดทุกข์หมดโศกนี่มันเป็นไปไม่ได้หรอก มันคิดละ เราให้สติ ไอ้ที่จะมันหมดทุกข์หมดโศกต้องมีสติ ใครควรในการอยู่ ว่าอะไรมันดี อะไรมันชั่ว แล้วพึงกระทำนั่นแหละ คือการจะหมดทุกข์หมดโศกได้ไม่ใช่ว่า เห็นหน้าก็บอกดวงไม่ดีแล้วจะเอาสตางค์เขา หมอดูอะโยมอย่าเชื่อ โอ้ยชื่อหมอดู หัวปักหัวปั๊ม ชื่อพ่อแม่ตั้งให้ นามสกุล พ่อแม่เอาของพ่อแม่ ไอ้หมอดูมันมาเปลี่ยนหมด เดี๋ยวนี้มันก็ ตายไปหมด เรายังอยู่ ผู้หญิงเป็น เกออายุเท่ากัน โอ้ยไปเชื่อหมอดูไอ้เราพูดยังไงมันก็ไม่เชื่อ โยมไปเปลี่ยนทำไม ชื่อโยมพ่อแม่ตั้งให้นามสกุลก็เป็นของพ่อของแม่ โยมไปเปลี่ยน หมอดูว่ามันวิกฤต อักขระวิบัติตายไปก่อนอาตมาแล้ว จริงๆเรื่องนี้นะใครไปเชื่อหมอดูนี่จบมันไม่มีพลัง มันมีแต่หดหู่กู อุตส่าห์ทำดีมาตลอด ทำไมเป็นอย่างนี้อ้าวไปเชื่อหมอดูอะ ไม่ได้นึกว่ากูทำดีต้องมีความดีอยู่ในใจ และมีความสุขไม่ใช่มีความทุกข์ ไอ้ไปทำชั่วดิเข้าบ่อนดิ เล่นหวยไม่ถูก อามานี่ไม่เอาเลย ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนะผมที่พูดจริงๆนะอามาไม่ใช่เก่ง แต่เชื่อพระพุทธ
อืมที่พระพุทธเจ้า
ไม่ใช่ด็อกเตอร์เด็กป.4 ท่าตอน
อืม
แต่เชื่อ พระพุทธเจ้าไม่ได้เชื่อ
หมอดู
หมอดู
เนี่ย
เด็ก
บวชเนี่ย
5-6 คนเนี่ยมาถามหลวงพ่อเนี่ย
อ๋อที่ว่าเราเดินไปดูนะ
เธอมีบุญ
กัน
ที่มีหลวงพ่อเธออยู่นะ มันบอกให้เผาเสื้อผ้า เธอโง่เธอเสื้อผ้าเธอใส่อยู่เนี่ยเธอเอามาเผาอะเธอจะโง่ตามหมอดู ผมไม่ทำครับโอ้โห แล้วบอกว่ามึงจะโง่หรือไม่ ต้องให้สติ บางคนเนี่ยมันขาดสติ ไปไม่รอด คุณหญิงที่มาอายุ85ไปดูไปถึงก็บอกว่ายังไง ทำลายเนี่ย เอาเสื้อผ้ามาดวงไม่ดีอีกแล้ว
ทำลายเหมือนกันเลย
ทำลายเหมือนกัน ทำไมอ่ะดวงไม่ดีทำไมอ่ะ เอาเสื้อผ้ามาจะทำพิธี คุณหญิงว่ายังไงของเสื้อผ้าผู้หญิงเอามาให้พระบาปดิเอามาทำไมอ่ะ นี่แหละ
อืมครับ
ประสบการณ์ของคุณหญิงอายุ85
โอ้
บอกดวงไม่ดี ป่านนี้ยังอยู่ได้ยังไม่ตายเลย
โห
ถ้าไม่เชื่อหมอดูเหรอตายเลยเอาผ้ามาไม่รู้เอามาทำไมเอาผ้ามาดิจะไปทำพิธีให้ ไอ้หมอดูอ่ะ มันมีวิธีการตรงนั้น คนรวยมาตัวไม่ดีสักคนเลย
คนรวย ดวงไม่ดี
สักคนมันจะเอาสตางค์อะไรจะทำให้ดีไงเอาแต่เรียนสองคนแต่ดวงไม่ดีทั้งสอง ในสติในมันสมองของเราเนี่ยเอามาใช้ มีสติเท่านั้นแหละมันจะรู้เท่ากัน กับคนที่จะมาหลอก ถ้าไม่มีสติ ปัญญามันก็ไม่เกิด
อืม
เรียนรู้ขนาดไหนก็จ้างเถอะ ถ้าขาดสติตัวนี้นะขาดใครควรนี่แหละ มันต้องหาเหตุหาผลดิเราทำดีจะไปชั่วเหรอ ทำดีมันก็ต้องมีความสุขดิมันจะมีความทุกข์ได้ยังไง ไอ้หมอดูบอกว่าดวงไม่ดีอย่างเดียวเป็นทุกข์กูดวงไม่ดีโอ้เป็นทุกข์แล้ว เป็นทุกข์แล้วทำไง หมอดูก็จะเรียกร้องว่าต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่าง
พระพุทธ
นี้นี่ให้โยมจำไว้เลยในหมอดูเนี่ย มันจะมาดูไงก็ อย่างเดียวแต่อย่าไปลบถูก ห้ามลบหลู่ดูถูกว่าเขาไม่ดี แต่วันนี้อาตมาพูดเนี่ย มันเอามาเป็นตัวอย่าง
อืมเป็นตัวอย่าง
ว่า วันเดือนปียังไม่ถามเลยเห็นหน้าก็บอกดวงไม่ดีแล้ว ถามว่ามึงถามวันเดือนปีผมไม่ถามเลยพ่อ แค่บอกว่าออสเตรเลียเท่านั้นบอกดวงไม่ดีแล้ว